ดอกเตอร์จุฬา สุขมานพ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และศาสตราจารย์โดโลเรส โอเรียแดน รองอธิการบดีฝ่ายความร่วมมือระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัย UniversityCollegeDublin National University of Ireland Dublin ได้ร่วมกันลงนามในบันทึกความเข้าใจเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในด้านการศึกษาและวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อรับรองการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี โดยมีนายแพทริก เบิร์น เอกอัครราชทูตไอร์แลนด์ประจำประเทศไทย พร้อมด้วยผู้บริหารจากทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยาน โดย เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และ UniversityCollegeDublin ซึ่งต่อยอดมาจากการเยือน UniversityCollegeDublin ของคณะผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และทั้งสองฝ่ายได้หารือแนวทางร่วมกันในการพัฒนาทุนมนุษย์ เพื่อรับรองอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
ก็เป็นความร่วมมือครับที่ทางทาง อี ซี กับกับทางมหาลัย University College Dublin ที่ร่วมกันทำงานเกี่ยวกับการเตรียมคนที่จะเข้ามารองรับไออุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นใน อี ซี สิ่งที่ที่เราทำกับอยู่มหาลัยเนี่ยฮะเนื่องจากว่าทาง ทางมหาลัยดับลินเนี่ยเขามีชื่อเสียงมากในในยุโรปในเรื่องของการผสมผสานหลายๆสาขาวิชาเนี่ยเข้ามามาเรียนด้วยกันนะครับเขาจะเรียนทั้งคณะทั้งวิทย์กับศิลป์โดยจะดูในเชิง agenda อย่างเช่นจะไปเรื่องเรื่องการการทำเศรษฐกิจสีเขียวอะไรพวกนี้เขาจะมีชื่อเสียงมากแต่จริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะจับให้เขามาช่วยเรา train คนให้เหมาะสมจากประสบการณ์ที่เขาช่วยดูแลคนในยุโรปมาเรามีคนคนที่มีชื่อเสียงมาช่วยการ train คนนะฮะมันจะทำให้นักลงทุนเข้ามามั่นใจขึ้นครับเราก็ถือว่าภาคการศึกษาเป็นเรื่องเรื่องสำคัญเราต้องเตรียมคนครับเพราะว่าอุตสาหกรรมที่ อี ซี ดึงเข้ามาเป็นส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ซึ่งในในต้นทางเนี่ยเรายังไม่ได้มี คนที่มีความรู้หรือประสบการณ์เรื่องนี้มาเราก็เลยต้องจากพยายามดึงคนที่มีประสบการณ์ที่ช่วย train ถึงแม้จะเป็นประเทศไอร์แลนด์นะครับแต่เขาเขามีการประสบการณ์ในการ train คนในยุโรปเยอะเลย นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่เขาก็ไปทำการอบรมในประเทศอื่นในยุโรปเหมือนกันเราก็พยายามจะดึงเข้ามาช่วยเรา
ภาคอุตสาหกรรมที่
ก็ก็จะมีหลายเรื่องฮะหลักๆในเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องเรื่องเศรษฐกิจสีเขียวเรื่องการเตรียมในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้เขาจะมีมีมีความเชี่ยวชาญอยู่หลายเรื่อง
เอ็ม โอ ยูครั้งนี้มัน
เรื่องการแพทย์ด้วย คือเราเราจะทยอยทยอย ดึงส่วนหนึ่งเข้ามาส่วนร่วมด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าในภาคการศึกษาเนี่ยเราพยายามเอาภาคการศึกษาเรามาเป็นพันธมิตรด้วยจะวันนี้จะมีหลายศึกษาการหลายมหาวิทยาลัยเข้ามาอยู่ด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนต้นทางครับ เราพยายามจับอย่างน้อยเนี่ยตัว อาจารย์ในมหาลัยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการการการ train ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้เขามา train อาจารย์เพื่อให้อาจารย์ไปถ่ายทอดต่อ นะครับในลักษณะที่เหมือนกับ training of trainer แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นในในลักษณะเดียวกันหรือบางส่วนเนี่ยทางเขาก็จะ train เอง ซึ่งตัวนี้เราต้องมาทำ action plan ต่อต่อกันอีกอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้เราพยายามจะจับ demand มา เพราะว่าในแง่ในนักลงทุนเนี่ยเราเราได้ข้อมูลมาถึงว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็จะมาช่วง design course ถ้าในหลายที่เราไม่มีอาจารย์เนี่ยเราก็พยายามจะเชิญอาจารย์จากดับลินมาช่วยกันลักษณะ
แปลว่าเราทราบรายละเอียดแล้วว่าเราขาดอะไรแล้วเราจะต้องไป
ก็คร่าวๆฮะเราจะมีการเพราะใน อี ซี เนี่ยเราเราก็มีการกำหนดที่จุดสนใจ อย่างเช่นในเรื่องเรื่องอย่างว่าการแพทย์ในเรื่องของที่เขามีชื่อเสียงมากคือเรื่องเศรษฐกิจสีเขียวในเรื่องของการทำเรื่อง อุตสาหกรรมหมุนเวียน circular อะไรพวกนี้ครับ
ผู้ที่เข้ามา train เนี่ยรับการ train เนี่ย ต้องมีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรไหมครับครับ
ก็ยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะฮะในลักษณะนั้นก็คือณตอนนี้เรากำลังคุยว่าเราจะร่วมลงกันแต่วันนี้ต้องดูระยะเวลาหรือ cost ที่ตกลงกัน คือประเด็นเป็นการการตกลงกันในเชิงคร่าวๆในเชิงในเชิงกรอบที่จะไปพัฒนาต่อไป เพราะทั้งหมดจะเป็นไปตาม demand นะครับเพราะว่าความต้องการของคนจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอุตสาหกรรมที่เข้ามาในในพื้นที่ อี อี ซี
ทักษะของคนที่ขาดอยู่ในอุตสาหกรรมพื้นที่ อี อี ซี อ่ะมันมีอะไรบ้างอะคะ
ถ้าอุตสาหกรรมใหม่เลยที่เราจะไม่มีนะครับอย่างอย่างบางเรื่องเนี่ยอย่างอุตสาหกรรมอย่างการแพทย์บางอย่างเนี่ยเราไม่มีคนเราก็เอาเขาเอามาช่วยเอามาทำงาน work กับอาจจะต้องเข้าไปคุยกับคณะแพทย์อะไรของเรานะครับหรือในกรณีที่พลังงานสะอาดอะไรพวกนี้ก็จะมีมีเพราะเพราะการการศึกษาเนี่ยยังไงก็ตามนักลงทุนมาเข้ามาด้วยเทคโนโลยีครับ แล้วเราในที่สุดเราเราต้องพยายามสร้างให้คนมีฐานที่พอจะไปรับเทคโนโลยีใหม่ได้จะได้ทำงานกับเขาได้
So as, as a university, we will draw on our research expertise, but also our expertise in terms of innovation and entrepreneurship. So it really is the translation of research into the greater good of society, particularly looking at economical aspects of it and looking for Thailand to, to flourish from an economical perspective. As a university, we are just one university. So the other role we have to play is in building very strong partnerships with other institutes within Thailand. Um, so we've been active in the region for ten years. So it's deepening those partnerships in the key areas of focus for the E E C in terms of their key objectives and th- their themes, and in, indeed reaching out to, to industry as well, so that we are working collaboratively and in unison together for the, the better growth in line with the objectives of the E E C.
It, so in terms of, of an M O U, to us as a university, it doesn't have value unless we have clear deliverables, clear outputs, and that we can show impact. So what we want to deliver through our partnership in E E C is deliver on the objectives in the key thematic areas that E E C have set out. Under those key thematic areas, uh, for example, in the area of sustainability, we feel we have a, a lot to offer. So in terms of the output, for us, it will be to work in partnership with the E E C to achieve their objectives for the, the region.